กันต่อกับน้องมิ้นท์ชลิดางานวันนี้เลยนะคะ หลายคนก็คาใจนะคะ ยิ่งกว่าพี่เจเจตรินอีกค่ะ
อืม ใช่ค่ะ
ว่าตกลงมิ้นท์นี่ยังไงกันแน่ค่ะ วันก่อนวันเกิดใหม่ดาวิกา คือพูดกันตามตรงมิ้นท์อยู่ช่อง 3 แต่ใหม่ดาวิกาเนี่ยค่ะ
อือฮึ
อยู่ช่อง 7 วันเกิดนางแต่งตัวอลังมากเป็นเทพ่เจ้าไปแล้วทุกคนตกใจอ้าวมิ้นท์ช่อง
ใช่ ใช
3 ไม่ครบว่าคบใหม่ดาวิกาหรือเปล่า
เออ
ถัดมาไม่เท่าไหร่วันก่อนค่ะ
ค่ะ
มิ้นท์ชลิดามาถ่ายรูปคู่กับมาร์กี้
มากกี้
ใช่แล้วก็มีรูปแมวกันด้วย
เออ
น่ารักเชียร์หลายคนก็เลยเอ๊ะตกลงยังไงอ่ะพี่ปักงงไหมอ่ะ
จริงๆก็ไม่ค่อยงงเพราะว่าในสังคมของเราเนี่ยค่ะอย่างเช่นเขาแต่ละคนเขาจะมีกลุ่มแก๊งนางฟ้าแก๊งนู่นแก๊งนี้ก็ว่ากันไป
ค่ะ แก๊งล่งแก๊งล่ม
ใช่อย่างเราก็มีแก๊ง
แก๊งอะไรคะ
เราแก๊งเดียวกับพี่ไฮายอภพรแล้วก็พี่โซเฟียลา
เฮ้ยต้องซื้อไฮโซแน่เลยอ่ะแก๊งอะไรวะ
ไม่รู้
เอาเหรอ
ยังไม่ได้ตั้งเลย
แก๊งอะไรอ่ะ แก๊งแมวละกันเพราะเราน่ารักเหมือนแมว
เออ ใช่ค่ะ
อ่ะแต่ว่ามิ้นท์จริตานะคะจะเปลี่ยนแก๊งยังไงหรือว่าความสัมพันธ์กับยาย่ากับคิมเบอรี่มันไม่รอดแล้วหรือเปล่าไปอัปเดตกันเลยดีกว่าค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะพี่แจ๊กกะรีนของพี่กัน
<laughs> นี่แต่งตัวเป็นอะไรเอ่ยกบเกลื่อนมาก
เป็นเซลล์เป็นสาวนิวซีแลนด์ดอกไม้ถ้าเกิดว่านึกถึงนิวซีแลนด์เราก็จะนึกถึงทุ่งดอกไม้สีเขียวกับแกะมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะ แบบไม่เจอลูกพี่สักพักนึงเลยค่ะ
ไม่เจอเลยใช่ค่ะ
อ๋อแบบเห็นชุดแบบนี้นึกถึงวันเกิดพี่ใหม่อ่ะ
คือ reference ที่ลูกค้าเอามาเนี่ยเอามาจากวันเกิดใหม่เลยนะ
เป็นอะไรอ่ะ อ๋อจริงเหรอเป็นเทพเจ้าเนาะ
เทพแบบเป็นเทพฟุ้งฟิ้งอะไรอย่างเงี้ยแต่งเป็นเทพสงครามอะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้อาเทียนามั้งคะ
ไม่ใช่เป็นเอเทนาไป
ใช่ค่ะ
แต่เป็นที่มาของว่าเอ้ยสนิทกันได้ยังไง
ได้ยังไงสนิทกับใครก็แบบตอนนี้ไม่ได้
สนิทกับเราก็ไม่มีอะไร
จริงๆไม่มีอะไรมันเหมือนวงการเราแค่แบบพี่แจ๊คเราไปไหนมาไหนเจอคนอะไรเงี้ยแต่เราไม่ได้สนิทแบบ เล่ากันฟังทุกเรื่องแต่คือเหมือนเราสนิทเพราะเราแบบไลฟ์สไตล์คล้ายๆกันเราก็ชื่นชอบในตัวใหม่เพราะว่า
ค่ะ
เป็นผู้หญิงที่เก่งทำธุรกิจมีของตัวเองแล้วอายุเท่านี้เท่าเราอย่างเงี้ยเราดูเราสิยังไปไม่ถึงไหนอะไรอย่างเงี้ย
แต่วันถัดมามีรูปถ่ายกับพี่กี้อีกหลายคนก็จะอ้าวกลับมาอะไรอย่างงี้
ใช่ ไปถ่ายแบบด้วยกันจริงๆเพื่อนที่สนิทที่สุดเลยก็คือพี่กี้นั่นแหละไม่ใช่ใครก็คือเรา สนิทกันมาตั้งแต่10 ปีแล้วอะรู้จักกับกี้มาเป็นเพื่อนกันมา10 ปีแล้วก็สนิทกับพี่แจ็คเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ใช่แต่ไม่ค่อยได้เจอเลย
เพราะพี่แจ็คเขาไม่ค่อยมาเจอหนูเท่าไหร่
นี่มีเอทามมีสีโพธิ์ดำนะอย่างเชียร์
ใช่พี่แจ็คไปดูกับใครคะ
ไปดูคนเดียวไปทำงาน
เออ ไปดูคนเดียวได้ด้วยเหรอ
ค่ะแต่ว่ามันก็จะมีข่าวพี่อะไรนะเรื่องแบบยาย่าคิมเบอรี่เรื่องนั้นน่ะค่ะ
อ๋อ หนูว่ามันก็ข่าวมา ไม่มีอะไรเลยค่ะ
ค่ะ
ความลับอะไรอย่างเงี้ยป่ะเออมันเป็นเรื่องที่แบบ มันไม่มีอะไรอ่ะพี่แจ๊คคือแบบเราไม่ได้เรากับย่าเนี่ยไม่ค่อยได้คุยกันแล้วก็ไม่มีความลับอะไรที่ต้องเล่ากันอยู่แล้วอ่ะ
ของซ้ำ ก็เป็นกำลังใจให้น้องมิ้นด้วยละกันนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เรื่องข่าวอาจจะเยอะแต่เรื่องความหวานกับพี่ภูผานี่เห็นบอกว่าสวีทกันมากเลยนะคะ
ตกลงเขาเป็นแฟนกันแล้วเหรอคะพี่
เขาเป็นเพื่อนที่สนิทที่สุดนะคะแต่ว่าพี่ภูผาเนี่ยไม่ค่อยอยากจะคบสักเท่าไหร่เลยค่ะเพราะเวลาไปเจอที่ไรพี่ภูผาชอบจะหลอกไปเที่ยวที่เขาใหญ่ตลอดเลยอะ
อือหือ
<laughs> เราก็กลัวเขามีสวนสัตว์ไง
อืม
คือจริงๆเขาบอกว่าสัตว์น่ารักแต่เรากลัวไปเสร็จแล้วเราจะโดนจับมาสิ
ใช่ค่ะโดนแบบว่าขังในกรง
กรงไหนดีอะ
กรง
ถ้าเป็นพี่แจ๊กกะลีนต้องอยู่กรงนี้แน่เลยอะ
กรงอะไรคะพี่
<laughs> กรงทองเพราะว่าจริงๆแล้วเป็นนกน้อยในกรงทองทะรองทะรองทะรอง
ดีจังเลยกรงทองนะคะ
<laughs> ค่ะไปดูกันต่อคน